ไฟลุกอีกแล้วจ้า ญาญ่า อุรัสยาปล่อยภาพดาเมจรุนแรงเกินต้าน นานๆทีจะปล่อยช็อตแซ่บกรุบๆ มาให้ได้เห็นกันแบบรัวๆแบบนี้เลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ แต่ในทริปพักผ่อนที่ทะเลกระบี่แบบนี้มันต้องพิเศษสักหน่อย และแน่นอนค่ะว่าทริปนี้สาวญาญ่าก็จัดให้ได้ชมแบบครบรสทั้งหวานสดใสและแซ่บซ่า งานนี้ก็ทำเอาเหล่าคาราวานคนบันเทิงและแฟนคลับต่างก็ไม่พลาดที่จะเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์สู่ฮกความสวยแซ่บหุ่นดีของสาวญาญ่ากันสนั่นเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ายิ้มสวยเผ็ดร้อนเบาๆ แต่ดาเมจรุนแรงเกินต้านสุดๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ